พอรุ่นอย่าเดินบนอย่าขยับสิ
เดินยังไงเนาะดันเนาะ
ดัน ลูกลูกดันค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่นงรักนะคะที่เมตตาพี่รุ่งฟ้าน้องดวงใจน้องพายดาวพระศุกร์แม่แก้วตาแม่แสนหลักนะคะ อร่อยเลยติดใจกันเลยค่ะ วันก่อนนี้ลองให้ชิมแล้วนะคะคนละลูก
หลังอยู่นะครับผมยังไม่รู้ว่ามีรถมาจากข้างหลังนะครับผม แล้วคอยดูว่า อ่าพี่รุ่งหันมาแล้ว ไล่ดีกว่าครับพอล้นแม่แม่ ได้เข้ามาทักทายครับผม อ่า รู้แล้วรู้แล้วรู้เป็นคนแรกแล้วนะครับผม เออจำเลยครับจำเลย <laughs> รู้ว่าแม่แม่ มีแม่มา เอาของมาให้กินนะครับผมสวัสดีค่ะหน่อยเร็วสวัสดีค่ะสวยๆเร็ว เร็วสวัสดีค่ะสวยๆจ้าอ่าสวยๆเร็ว
สวยไหมก็สวย
อ่าหวานๆก่อนเร็วสวัสดีจ้าหวานๆก่อน
ลูกค้าก่อน
สวัสดีค่ะหวานๆก่อนเร็ว โอ้มา <laughs> จำเอามาเลยครับอ่านี่อ่ะอ่า อ่า อ่า อ่า
นู่นนู่นอยู่นู่นลูกอยู่กับพ่อลูกอยู่กับพ่อค่ะพี่รุ่ง สวัสดีพี่ต้อยนะคะสวัสดีคุณป้าอีกรอบค่ะ
โอ้เดี๋ยว ตัวเล็ก ตัวเล็ก อันนี้ตัวเพื่อนนะ
อย่าอย่าเดินพ่ออย่าเดิน สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ
พุทรานมสดคุณแม่คุณแม่นงรักนะครับผม
ไม่เอาของมาฝากให้กินอีกใช่ค่ะ <laughs> ได้ของมาฝากนะคะพุทราอ่าคุณแม่นงรักนะคะคุณแม่ดูอยู่หรือเปล่าเนาะคุณแม่ กราบขอบพระคุณคุณแม่นงรักนะคะที่เมตตานะคะ
มาเดี๋ยว เดี๋ยว
สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยค่ะพ่อรุ่นอย่าเดินบนอย่าขยับสิ
เดี๋ยว เดินยังไงเนาะดันเนาะ
ดัน ลูกลูกดันค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่นงรักนะคะที่เมตตาพี่รุ่งฟ้าน้องดวงใจน้องพายดาวพระศุกร์แม่แก้วตาแม่แสนหลักนะคะ อร่อยเลยติดใจกันเลยค่ะ วันก่อนนี้ลองให้ชิมแล้วนะคะคนละลูก ไปทางนู้นลูก สวัสดีค่ะแม่ก้าแม่ควานป้อนกล้วยสามร้อยโอนแล้วค่ะค่ะ อ๋อโอนเข้ากรุงเทพพอดีแม่ควานลงไลฟ์ไปก่อนอ๋อค่ะเห็นอยู่ค่ะแม่ก้าวเดี๋ยวป้อนให้นะคะแม่ก้าวค่ะ
มาหมดแล้ว อ่า
กราบขอบพระคุณแม่ก้าวค่ะสาธุกับแม่ก้าวด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงเย็นป้อนให้นะคะแม่ก้าว
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
กราบขอบพระคุณแม่ก้าวนะคะที่เมตตานะคะ
หมดแล้ว หมดแล้วไป ถอย
ขอบคุณเอ่อพุทราจากคุณแม่นงรักนะคะ
ถอยเนี่ยถอย
กราบขอบพระคุณคุณแม่นงรักนะคะที่เมตตาค่ะ
ถอย หมดแล้วมา
ขอให้บุญบารมีช้างพระครูประกรรมช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาคุณแม่นงรักนะคะขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะคิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะคะ
เงินเอ้ยอะไรเอ้ยมันชี้แล้วจ้ะ
สาธุกับ แม่นงรักด้วยนะคะ
เงินมือเอ้ยมันชี้ดิ
ฮะ
เงินเอ้ยเอ้ยมันชี้ดิ
มันโลหิตเตีย อ่าหมดแล้ว <laughs> ใช่ค่ะหมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะตะกร้าหนึ่งหมดแล้วนะ หมดแล้วค่ะลูกตาดูพี่ลูกตาโตเลยมีอีกไหม <laughs> พี่ลูกบอกว่ามีหมดแล้วลูกหมดแล้วค่ะ หนึ่งลังหมดแล้ว สองลังหมดแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีแม่ก้าวนะครับผมสวัสดี
รับซื้อด้วย
แม่ก้าวหรือแม่ข้าวเนาะ
ไม่เก้าไม่เก้าหมดแล้ว
แม่ก้าว อ่าถอยถอย
จ้าพี่ลูกหมดแล้วลูกหมดแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วไม่มีจริงๆดูแม่แม่
โอ้ ดู ตามมาปล้นนี่ครับผม
หมดแล้วหมดแล้วไม่มี
ยัง
นี่ดูพี่รุ่ง
ยังไม่แน่ใจนะครับผมว่ามีซ่อนมีแอบไว้หรือเปล่านะครับผม
ไม่มีไม่มีแอบเลย
ตามมาค้นตามมา
ไม่มีแอบเลยพี่รุ่ง
ล้วงดูให้ควักเลยครับผม ถอย ถอย
ไม่มีแอบเลย
ถอยเร็ว ถอย
เดี๋ยว พรุ่งนี้หาอะไรมาให้กิน
ถอยเร็ว
หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดพี่ลูกเอาหมดไปเลย
อ่า อ่า
ไปหมดต้นนี้จากเลยเนาะ
ไม่ไม่ ไม่มีแล้วแน่นอน ไม่มีแล้วแน่นอนก็หันหลังใส่เลยครับผม พี่รุ่งยังสงสัยว่า มีแอบไหม สวัสดีครับสวัสดีแม่รัตนะครับผมสวัสดีครับพ่อควานแม่ควาน ยามเย็นมาเป็นกำลังใจให้น้องดาวน้องดวงน้องรุ่งแม่แสนรักแม่แก้วค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแม่รัตนะครับผม เอาเอา แน่ถอย พอไม่มีอะไรกินก็จำอ้าวไปเลยครับผม จำอ้าวจะไปป่าไผ่ครับ อ่าอยู่แถวนี้แหละ นี่ที่หยุดไม่ได้เพราะอะไรนะครับผมสงสัยครับผมว่า จะมีเอ่อ ถือผลไม้ตามมาข้างหลังหรือเปล่าครับผม ไม่ได้หยุดรอเพราะคำสั่งนะครับผม เอา เอาเนี่ย